ใครเกิดมาแล้วเรียน รู้จักบุญรู้จักบาป ทำบุญละบาปก็ขึ้นชั้นสูง ใครเกิดมาแล้วไม่เรียน ไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปทำอะไรแต่อารมณ์ เป็นบาปตายไปแล้วก็ อยู่ในภพที่ต่ำกว่าเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น <coughs> ในภพเหล่านี้ ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสิ้นมีสุขมีทุกข์ต่างกันแล้วแต่กุศลอกุศล พระพุทธเจ้าที่ได้นามว่าตรัสรู้ หมายความว่าตรัสรู้เหนือฝ่าภพที่ดังกล่าวมาแล้ว คือพ้นจากการแก่การเจ็บการตายการเกิดการแก่การเจ็บการตายซึ่งเรียกว่านิพพาน นิพพานไม่ใช่หมายความว่าตาย ขั้นนิพพานอยู่ในภพที่เรียกว่าโลกุตระคือโลกุตระภูมิ ที่เราอยู่กันนี้เป็นโลกิยะภูมิเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้ จิตของผู้ใดเข้าสู่โลกุตระภูมิ สิ้นชาติจากภพนี้ไปแล้ว ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้อีกต่อไป จึงเรียกว่าโลกุตระภูมิคือภูมิที่ข้ามพ้นจากโลก ไม่อยู่ตามวิสัยของโลก ดังพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์อีกมากมาย สำหรับคำว่านิพพานหรือโลกุตระภูมินี้ ผู้ปฏิบัติถึงแล้วจะไม่มีข้อกังขาสงสัยแต่อย่างหนึ่งอย่างใดเลยเพราะรู้เห็นแจ้งตามความเป็นจริง เหมือนดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรง ให้ภิกษุหกสิบรูปไปเผยแพร่พระศาสนาทรงตรัสว่าเราและท่านทั้งหลายพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ จงไปประกาศพระสัทธรรมเป็นต้น <coughs> ให้สัตว์ทั้งหลาย ที่มี ปัญญาจะรู้เห็นตามความเป็นจริงและพ้นจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิด พระอริยะท่านเรียกว่าทุกข์เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ คนสามัญก็รู้ ว่าแก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ แต่ โดยทั่วทั่วไปมักจะไม่ถือว่าเกิดเป็นทุกข์ แต่ถ้าว่าผู้ที่ไปเรียนแพทย์ในทางสรีรวิทยา จะเห็นชัดในเรื่องความเกิดเป็นทุกข์ แสดงโดยคร่าวๆโดยสังเขป คนที่เกิดมา อยู่ในครรภ์มารดา ในช่วงต้นๆก็ยังไม่มีทุกข์อะไรมาก เพราะตัวเอง อยู่ในถุงน้ำคลำของมารดา ลอยอยู่ไม่กระทบกระเทือนอะไร ไม่ต้องหิวข้าว ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ไม่ต้องหายใจเพราะมีแก๊สออกซิเจน ไปทาส่งไปทางรก ซึ่งผ่านมารดานั่นเอง ลอยตัวอยู่นอนตัวอยู่ ครั้นเมื่อ อายุครบที่ควรจะการคลอด พอเริ่มต้นแห่งการเตรียมตัวคลอดก็เริ่มจะมีทุกข์แล้ว ประการแรกแม่เจ็บท้อง พอแม่เจ็บท้อง มดลูกก็บีบตัว มดลูกบีบตัวทารกน้อยๆอยู่ในมดลูก ก็หันศีรษะลงไปทาง ปากมดลูก และมดลูกก็บีบตัวมากเข้า ปากมดลูกนั้นเป็นช่องแคบมาก ศีรษะของลูกก็อยู่ในอุ้งของเชิงกราน ในช่วงนั้นพังผืดหนัง เนื้อเยื่อ ของมารดาก็หย่อนยานลง จนพาให้ ทารกผ่านมาได้ช่วงหนึ่ง ด้วยความยากลำบาก ไม่ใช่น้อยทีเดียวเพราะต้องบีบต้องรีดออกมา เท่านั้นยังไม่พ้นทุกข์ ท่อช่วงที่สอง กว่าจะออกจากปากมดลูกหรือปากทางได้ ต้องมาอีกช่วงหนึ่ง คือปากมดลูกก็เล็ก แต่ลูกก็ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นถูกการถูกกดดัน จึงทำให้รีดออกมาจากปากมดลูก ช่วงนี้เองในบางครั้งเราจะเห็นว่า หญิงบางคนฝ่าจะคลอดลูกได้ตั้งหลายหลายชั่วโมงปวดแล้วปวดอีกร้องแล้วร้องอีก คือลูกยังคาอยู่ช่วงมดลูก อยู่ในคอมดลูก ถูกบีบถูกคั้น ถ้าหากว่าหมอไม่เก่งในสมัยก่อนคนตายกันเยอะเรื่องนี้ เพราะว่ามดลูกที่บีบนั้นบีบเอาหัวของเด็กซึ่งกระดูกยังติดกันไม่สนิทยังอ่อน บีบจนสมองถูกกดถูกกดจนสมองหมดสภาพก็ถึงแก่ความตาย จะเห็นได้ว่ามีทุกข์มาตั้งแต่ในครรภ์ ถ้าหากว่าผ่านช่องนี้มาได้ ทั้งช่วงที่สอง ช่วงที่สามก็คือคลอดออกมากว่าจะคลอดออกมา เป็นเด็กทารกน้อยๆเริ่มรับอากาศเริ่มรับแสงได้ลืมตาเห็นโลก ก็ร้องเพราะไม่เคยสัมผัสกับแสง ไม่เคยสัมผัสกับร้อนหนาวเย็น และเมื่อเกิดมาแล้ว ทุกข์ต้องหิว ทุกข์ต้องละหาย ทุกข์ต้องเดือดร้อนด้วยประการต่างๆจึงร้อง เพราะฉะนั้น ชาติปิดุคาความเกิดเป็นทุกข์ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้แล้วนั้น เป็นไปดังคำสอนที่พระองค์ทรงไว้ ตามหลักของแพทย์ในหน่วยสรีรวิทยา อย่างถูกต้อง เพราะเหตุนี้เองคนเราเกิดมาเป็นทุกข์ กำลังจะเกิดก็เป็นทุกข์ เกิดมาแล้วก็ต้องดิ้นรนทุกข์ด้วยประการต่างๆดังเห็นแล้ว ต้องมีอาหารเครื่องดื่มเครื่องอาศัย ต้องมีเสื้อผ้าต้องอยู่ในอากาศที่เหมาะสม ต้องมีคนดูแล ถ้าไม่อย่างนั้นก็อยู่ไม่ได้ เพราะถูกทุกข์บีบคั้น ร้อนนักทุกข์บีบคั้นทนไม่ไหวก็ตาย จึงต้องมีเครื่องช่วยมีผ้ามียารักษาโรคเป็นต้น หนาวนัก ก็ถูกบีบคั้นถ้าไม่มีเครื่องนุ่งห่ม หรือไม่มีอะไรพิงให้อุ่นก็ตาย เกิดมาแล้วก็มีทุกข์เจ็บตายเจ็บตาย อยู่อย่างนี้ ไม่มีใครล่วงพ้นภาวะอย่างนี้ไปได้ ไม่ใครจะไม่มีใครจะวิเศษวิโสไปฝ่านี้ไปได้ พระพุทธเจ้าทรงมีพระญาณอันละเอียดลึกซึ้ง เห็นความหมุนเวียนของสัตว์ทั้งหลายแล้วน่าสมเพช น่าเวทนา เกิดมาแล้วประคองกันจนโตใหญ่แล้วก็ตาย แล้วก็เกิดมาอีกก็ทุกข์แบบนั้นอีกเวียนกันอยู่อย่างนี้ สมัยใด ทำบุญกุศลไว้ดี ทุกจรต่างๆก็เบาหน่อย แต่ทุกประจำแห่งเกิดแก่เจ็บตายก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน จะสะดวกกว่ากันก็คือว่าเพราะมีบุญไว้จึงไม่ถูกทรมาน เวลาตาย เพราะบางคนนั้นทำกรรมไว้มาก เวลาจะตายนั้น ถูกพยาบาลบ้างหมอบ้างและอื่นๆบ้างทรมานด้วยประการต่างๆจนฝ่าจะตายได้ ยิ่งคนที่ทำบาปไว้มากๆแม้ถูกไฟเผาทั้งตัวก็ยังไม่ตาย ต้องทนร้อนทนเจ็บ ทรมานอยู่นั้นเป็นอันนานวิ่งป่าจะตาย แต่คนที่มีบุญทำบุญไว้ สว่างมาสว่างไปดีมาดีไป ถึงคราวตายตายอย่างง่ายๆโดยไม่ต้องทรมานก็มี อาจจะต่างกันด้วยบุญด้วยกุศลอันนี้ เพราะฉะนั้นเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์สรุป ทุกข์ที่เกิดก็เพราะตัณหาเมื่อมีตัณหาตัณหาเป็นยางเป็นเป็นดุจพืชให้เกิด จึงมีมีตัณหาจึงมีการเกิดถ้าไม่มีตัณหาก็ไม่มีการเกิดคือเข้าสู่โลกุตตรภูมิดังได้กล่าวมาเพราะฉะนั้นการขจัด ความไม่เกิดความไม่เจ็บความไม่แก่ไม่ตายขั้นพื้นฐานจึงต้องขจัดตัณหาคือสมุทัย ผู้ที่เห็นภายในวัฏฏะสงสารมองรู้เห็นตามความเป็นจริง พระผู้มีพระภาคเจ้าตอนเป็นพระมหาบุรุษ แม้ยังไม่บรรลุธรรมแต่มีพระปัญญาเฉลียวฉลาดเลิศล้ำฝ่ามนุษย์สามัญชนทั่วไป ด้วยอาศัยบำเพ็ญบารมีมาครบบริบูรณ์ จึงมีความรู้สึกนึกคิดพิเศษฝ่าสรรพสัตว์อื่นไม่หลงติดอยู่ในอารมณ์ในกามารมณ์เป็นต้น จึงได้แสวงหาทางออกบวชเพื่อความพ้นทุกข์ และประสบผลสำเร็จสอนพุทธบริษัทดังปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น ท่านสอนให้บรรพชิต พิจารณาว่าเรามีเพศเป็นบรรพชิตพ้นจากภาวะแห่งความเป็นคฤหัสถ์ กิริยาวาจาใดๆต้องทำควรทำสิ่งนั้น เป็นพระต้องทำตัวให้สมกับความเป็นพระ เป็นบรรพชิตเป็นสมณะเป็นภิกษุ ใจความสำคัญของการเป็นพระเป็นบรรพชิตเป็นสมณะเป็นภิกษุก็คือตัดกิเลสตัดตัณหา เป็นข้อสำคัญถึงซึ่งความพ้นจากกิเลสถึงซึ่งความพ้นจากตัณหา ฆราวาสทำการงานไร่นาเลือกสวนค้าขาย หรือรับราชการเพื่อหวังให้พ้นทุกข์ ได้แก่ความไม่ยากจน ภิกษุผู้บวชแล้วหวังพ้นทุกข์คือต้องขจัดกิเลส ดังนั้นท่านจึงสอนให้บรรพชิตพิจารณา ในตัวของเราเองว่าเราเป็นบรรพชิตแล้วควรทำตนให้เหมาะสมกับความเป็นบรรพชิตบรรพชิต และเฉพาะอย่างยิ่ง ความเรียบร้อยทางกายวาจาใจความเรียบร้อยทางกายและวาจาคือเกี่ยวเนื่องพระวินัยเรื่องศีล จะต้องรีบชำระให้เกิดความถูกต้องดีงามในเบื้องต้น ให้เหมือนกับบรรพชิตทั้งหลาย อย่าเป็นผู้รักลั่น หรือ ผิดปกติ แสดงออกซึ่งความโลภความโกรธความหลง ก่อนจะมานี่ มีนักศึกษาคนหนึ่ง โทรมาบอกว่าเมื่อวันเข้าพรรษาได้ได้ไปตักบาตรทำบุญที่พุทธมณฑล เขานิมนต์พระมาสามร้อยรูป แล้วก็แบ่งกันเป็นสายๆข้าวของเยอะแยะมากมาย เข่งถ่ายใส่ของนั้นตั้งติดติดติดกันยังไม่พอถ่าย แล้วเขาก็ประกาศว่า ของเหล่านี้จะแบ่งเฉลี่ยไปตามถวายทุกๆวัดที่มาบิณฑบาต ก็มีภิกษุบางรูป ไปเลือกขนมเลือกอาหารในเข่ง ซึ่งฆราวาสก็เห็นแล้วก็ว่าโอ้ยไม่น่าเลย น่าน่าเกลียดน่ารังเกียจจริงๆไม่เหมาะสมเลย นี่เพราะไม่สำรวม เพียงแต่ปากท้องของเรานั้น จะกินข้าวสักกี่คำกินขนมสักกี่ก้อน เดี๋ยวเดียวก็อิ่มแล้ว แต่ไปทำความเสียหายอย่างนั้นแสดงถึงความอยากได้ความอยากอร่อยความที่จะเอาให้ได้ตามชอบใจเสียหายผ้าพจน์ผ้าเหลืองบรรพชิตในพระศาสนา นี่ก็เพิ่งโทรมาบอกว่าเร็วๆนี้เองเมื่อก่อนจะลงมานี้เอง เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้ามีความรู้สึกตัวว่าเราเป็นพระดังได้กล่าวมาแล้ว เกิดความสำรวมทำให้เกิดความรอบคอบด้วยกายวาจาใจความเห็นให้ถูกต้องจะไม่มีเรื่องเหล่านี้เสียหายเหล่านี้เกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้น ภิกษุทุกรูปจึงต้องมีความสำนึกตน ในเรื่องในธรรมะข้อนี้ว่าบัดนี้เราเป็นบรรพชิตแล้ว พ้นจากเพศแห่งความคฤหัสถ์ ความเป็นอยู่จะแบบคฤหัสถ์ไม่ได้ จะสวมเสื้อสวมกางเกงและอื่นๆแบบคฤหัสถ์ไม่ได้ต้องโกนผมโกนคิ้วและมีวัดเป็นที่อยู่ต้องปฏิบัติตน ให้ถูกต้องตามพระวินัยของพระพุทธเจ้าดังนี้ วันนี้ก็ขอเพียงบรรยายเพียงข้อแรกเท่านี้ก่อน ต่อนนี้ไป พึงตั้งใจสำรวมจิตของตน อบรมสมาธิภาวนาคือทำสมาธิภาวนาให้เกิดขึ้น เพื่อ ยังจิตใจของตนให้เกิดความตั้งมั่น เพราะสมาธิแปลว่าความตั้งมั่น เวลาที่เราตั้งใจภาวนาอยู่ว่าพุทโธพุทโธก็คือฝึกให้ใจตั้งมั่น เพื่อให้ใจมีอารมณ์อันเดียว เหมือนกับว่า เขาหยดสีลงไปในน้ำ เพื่อให้น้ำมีสีเช่นเดียวกันหมดเขาก็คนน้ำ น้ำก็จะเป็นสีเดียวกัน เวลาคนน้ำนั้นก็คือคนเพื่อให้น้ำมีสีเดียวกัน เวลาหัดภาวนาพุทโธพุทโธก็คือหัดทำใจให้ตั้งมั่น เหมือนกัน หรือเวลาที่เราจะซักจีวรเป็นต้น ใช้ผงซักฟอกน้ำยาหยดลงไปในน้ำแล้วก็คนน้ำให้เข้ากันกับผงซักฟอกนั้น เพื่อขจัดคราบไคลความไม่สะอาดออกไปให้หมดจากจีวรฉันใด การฝึกจิต เพ่งพุทโธพุทโธ ก็เพื่อขจัดความไม่สงบ ให้ออกไปเหลือแต่ความสงบของจิตฉันนั้น เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะบำเพ็ญสมาธิกรรมฐานคือนั่งภาวนาว่าพุทโธพุทโธนั้น พึงรู้จิตของตนเองก่อนว่าขณะนี้จิตของเรา ปกติ หรือสงบ หรือวุ่นวาย ถ้าหากว่าวุ่นวาย พึงขจัดความวุ่นวายนั้นก่อน ให้ออกไปก่อนโดยปล่อยทิ้งวางอารมณ์เหล่านั้น ให้เห็นว่าอารมณ์อันใดที่ฟุ้งซ่านวุ่นวาย เป็นอนิจจัง ไม่ใช่เที่ยงไม่ใช่เป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ไม่เป็นสิ่งที่เราพึงปรารถนา อมอยู่กับทุกข์ความเสียใจอยู่นั้นทำไม เราร้อนเดือดร้อนอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีนั้นทำไม ใจพร้อมแล้วที่จะหาจะออกไปสู่ความสงบและความสว่าง เพื่อให้พ้นจากความทุกข์นั้นคือความวุ่นวายนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นพึงปล่อยวางเสีย ให้เห็นทุกโทษใช้ปัญญาเห็นทุกโทษ แห่งความไม่สงบเหล่านั้น และพยายามระวังใจของตนอย่าให้เกิดสิ่งเหล่านั้น ถ้ามีแล้วพยายามขจัดสิ่งเหล่านั้นให้หมดไป ใจจึงจะปลอดโปร่งเมื่อใจปลอดโปร่งแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดังที่เคยแสดงมาแล้วให้มากๆให้บ่อยๆนึกอะไรยังไม่ออกเพราะศึกษายังน้อยก็นึกว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆให้มากๆมีสติที่นึกอยู่นึกมากๆนึกบ่อยๆนึกเร็วๆจะทำให้จิตไม่มีช่องว่างคิดเรื่องอื่น คิดอยู่เรื่องพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆเท่านั้น อันนี้เป็นความฝึกเบื้องต้นอย่างหนึ่งทำบ่อยๆฝึกมากๆเข้า ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นตามลำดับ และเมื่อวางใจเป็นกลางในถูกต้องความสงบก็จะเกิดขึ้น ด้วยวิธีการที่ทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนั่งภาวนาว่าพุทโธคือฝึกสมาธิ ครั้นเมื่อฝึกจนสมาธิเกิดขึ้นแล้วจิตก็ ตั้งมั่นหรือมั่นใจ ฝึกให้จิตตั้งมั่นเมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วก็เกิดความมั่นใจ คืออุ่นใจอิ่มใจสุขใจ อยู่กับอารมณ์อันเดียวคือความสงบนั่นเอง แล้วก็ทำสิ่งเหล่านั้นให้เกิดบ่อยๆเปิดมาก เพื่อให้พลังของจิตที่เกิดอารมณ์นั้น รู้สึกทั่วสรีระร่างกาย ให้มีกำลังมากๆขึ้นจนเกิดปัญญาต่อไป แต่เบื้องต้นนี้พึงมุ่งความสงบก่อนอย่าเพิ่งไปพิจารณาอะไรมาก เว้นไว้แต่พิจารณาตัดนิวรณ์ คือตัดราคะ ตัดพยาบาทตัดความท้อถอยง่วงเหงาหาวนอน ตัดตัดความฟุ้งซ่านตัดความลังเลสงสัย ใช้ปัญญาสติปัญญาพิจารณาอย่างนี้ความง่วงเกิดขึ้น อย่าเป็นทาสของความง่วงจริงอยู่มนุษย์ต้องหลับนอนเป็นอาหารอย่างหนึ่ง แต่มนุษย์นั้นมีเวลาพักผ่อน ที่ควรแก่เวลามีอยู่ แต่ถ้าหากเวลาจะปฏิบัติหน้าที่ความง่วงเกิดมาแทรกคือไม่ใช่เวลาพักผ่อน ไม่ใช่เวลาหลับนอนเช่นนั้นให้ถือว่าเป็นกิเลส ถ้าถึงเวลาพักผ่อนหรือไม่มีเวลาพักผ่อนเลยมันเกิดง่วงขึ้นอันนั้นเป็นความจำเป็นของสังขาร ถ้าถึงเวลาปฏิบัติงานแล้วเกิดอาการอย่างนั้นจึงถือว่าเป็นกิเลสเหมือนกับว่า ถึงเวลา เขาให้ไปทำงาน พักผ่อนกันแล้วถึงเวลาให้ทำงาน รับประทานอาหารไปแล้วถึงเวลาให้ทำงานแล้วไม่ไปนั่นขี้เกียจ ฉันใด เวลาที่ปฏิบัติงานอยู่ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องแก้จุดนั้น ทำใจของเราให้อิ่มให้เบิกบานในพระพุทธเจ้า ความง่วงเหงาหานอนจะหายไป ความเมื่อยเกิดขึ้น พึงระวังจิตของตนอย่าให้ไปติดอยู่กับความเมื่อยอย่าให้คิดกับความเมื่อย ถ้าความเมื่อยเกิดขึ้นหายใจให้เบาๆ ให้เบาที่สุดพุทให้เบาโธให้เบามีสติอยู่กับใจ เมื่อมีสติอยู่กับใจใจก็ไม่ส่งไปที่เจ็บปวดความเมื่อยสิ่งนั้นก็จะลดลงตามลำดับจนสงบความเมื่อยก็จะหายไป ที่พระพุทธเจ้าที่ พระพุทธเจ้าบอกว่าพระอัญญาโกณฑัญญะเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นต้องดับเป็นธรรมดา ปวดเกิดขึ้นก็ดับง่วงเกิดขึ้นแก้ไขก็หายง่วงคือดับไปได้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจ ภาวนาด้วยการใช้ปัญญาพิจารณาให้จิตโปร่งใสผ่องแผ้วเสียก่อนแล้วพึงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ เพื่ออบรมจิตใจของตนให้สงบต่อไป